สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft วันนี้ผมจะมาสอนสร้างหุ่นลองเสื้อเต้น
Dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay.
เนี่ย หุ่นลองเสื้อเนี่ย พร้อมแล้วไปดูกันเลย ลืมละ แค่เนี้ยเสร็จละ แล้วก็เนี่ย เสร็จแล้ว จัดเป็นคอนเสิร์ตยังได้เลย ใส่ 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 นี่ โอเค เสร็จแล้วแค่นี้แหละครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ปีหน้า บ๊ายบาย